เราเนี่ยแหละค่ะคือผู้นำของชีวิตเราเองเราคือผู้ลิขิตชีวิตเราเองนะคะเพราะฉะนั้นนะการเปลี่ยน meaning หรือการตรีตาความหมายใหม่ให้กับชีวิตของเราเองสำคัญมากค่ะวันนี้ถ้าเกิดใครนะคะเคยเออมีความคิดว่าเออณวันนี้นะคะชีวิตของฉันมันไม่มีความหมายณวันนี้นะคะชีวิตของฉันเออยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้ครูออร่าก็จะให้เคล็ดลับเลยนะคะว่าให้คุณเปลี่ยน meaning นั้นเลยค่ะเปลี่ยนตีตาความหมายนั้นเลยค่ะไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหนไม่ว่าสิ่งนั้นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะมันจะเป็นสิ่งใดแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะไม่สนใจเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ใช่ไหมคะแต่เราจะสนใจสิ่งที่เราจะเข้าไปแก้ไขมันได้หรือไปเปลี่ยนแปลงความรู้สึกหรือตีความหมายได้ในอนาคตให้มันเกิดขึ้นในสิ่งใหม่ๆที่เราต้องการวันนี้ครูออร่าก็มาบอกเรื่องของการตรีตาความหมายใหม่จาก negative ให้เป็น positive จะทำให้ความรู้สึกของเราดีขึ้นแล้วเราจะดำเนินชีวิตไปในแบบที่เรามีความสุขขึ้นแล้วผลลัพธ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นวันนี้ครูออร่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน